อ่ะมาต่อกันมาพูดถึงเรื่องดาวกับดวงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นคิวของคนประจำราศีพฤษภนะคะซึ่งก็จะมีหมอช้างเนี่ยมาพูดถึงคนราศีนี้ด้วย
นี่ ครับ อ่า
แล้วก็ดาราประจำราศีอย่างคชา AF8 นะถึงกับหน้าเหวอเลยนะอืมพอหมอก็ทำนายเนี่ย
อ๋อ คือ พื้นดวงของคนด้านหน้าเนี่ยพฤษภเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้แต่ของของของ
ค่ะ
Kacha เองเนี่ย
ใช่เรื่องเนื้อคู่
ไปถามปุ๊บ Kacha งี้เลยฮะบะแล้วเงี้ย
อืมเฮ้อ เออ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฮะ
พฤษภเนี่ยผมให้คะแนนดีนะครับในช่วงปี สองพันสิบสอง เนี่ย สองพันสิบสาม ก็ยังถือว่าเป็นดาวรุ่งอยู่ครึ่งปีแรก แต่ว่าพฤษภหลายคนเนี่ยจะไปใช้โชคกับเรื่องส่วนตัวเยอะ พอเรื่องความรักเด่นเนี่ยเรื่องงานมันก็จะ drop ลงไป ข่าวดีก็คือว่าปี สองพันสิบสาม เนี่ยเป็นปีที่ดวงดาวแห่งความวุ่นวายนะครับหรือว่าดาวราหูเนี่ยได้ออกจากดวงไปแล้ว โดยเฉพาะในช่วงต้นต้นปีนะครับก็ต้องย้ำว่าชาวราศีพฤษภต้องรีบเพราะดวงดาวมันอยู่แค่ สี่ห้า เดือนในช่วงต้นปีเท่านั้น ถ้าอยากจะเปิดร้านอยากจะลงทุนอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาเนี่ยโอกาสแห่งความสำเร็จเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะมากครับความรักหายห่วงอะไรที่ไม่ work ต้องบอกกันว่าดวงพอคนมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยของไม่ดีมันก็จะอยู่กับเราไม่ได้ ของที่อยู่กับเราก็จะเป็นของที่เรียกว่าเหมาะกับเราจริงๆ หรือว่าทำให้ชีวิตรักเรามีความสุขมากขึ้น แนะนำสเปคให้นะครับว่าเป็นบุคคลที่มีความขยันขันแข็งเอาจริงเอาจัง หรือบางคนอาจจะได้คู่ที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะครับเพราะว่าคู่ของพฤษภเป็นดาวอังคาร ในเรื่องของสตังค์หน่อยเป็นราศีที่มีเรื่องใช้เงินเยอะปี สองพันสิบสาม นี้เรียกว่าจะเป็นหนี้เนี่ยก็มีเข้ามาแนะนำนะครับว่าก็ควรจะหาวัตถุมงคลที่เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองทองนะเหรียญจีนเงินจีนสีเงินสีทองเนี่ยประดับตกแต่งไว้เยอะก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมดวงได้ด้วยนะครับ
สำหรับตัว Kacha เองแล้วถ้าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฟังหูไว้หูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ Kacha จะได้คู่ครองเป็นคนในเครื่องแบบ ได้อ่านครั้งแรกถึงกับสะดุ้งตกใจเลยคนในเครื่องแบบยังไงล่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีใครเข้ามาครับ
อ
เออื
ม
เฮ้ยก็ดีดิคนในเครื่องแบบเครื่องแบบก็มีตั้งหลายแบบนะฮะต้องมาลุ้นกันแฟนคลับตกลงจะได้แบบไหน
<laughs> เนาะ อืม ค่ะ
นะ
อืม